มีบางท่านเนี่ย ก็มาถามว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเรื่องหลวงปู่แสงในปัจจุบันเนี่ย ความจริงเนี่ยก็พยายาม นะก็คือได้ดู TikTok ดูอะไรแต่มีอะไร YouTube อยู่ Facebook บ้างแล้วก็โพสต์กันเต็มไปหมด ความจริงก็ไม่อยากก็เข้าไป นะวิจกวิจารณ์อะไรหรอกเพราะว่า ผู้ใดเพ่งอาสวะผู้อื่นอาสวะย่อมเจริญอยู่ในตน อันนี้ก็อยากจะให้ข้อคิดหน่อยอย่างที่ตัวเองได้เจริญสติปัฏฐานสี่มาเนี่ย จนกระทั่งพออายุมากๆเข้าแล้วไอ้นิ้วที่ไม่เคยล็อกก็ล็อกไอ้ตาที่มัน นะไม่ไม่นั่นมันก็มันก็เจ็บป่วย นะต้องไปผ่าตัดตาอย่างเงี้ย เป็นต้อกระจกเนี่ย นะก็แว่นก็ยังใส่ไม่ได้อย่างที่เคยใส่นะไอ้สติปัญญาอะไรที่วินิจฉัยอะไรเนี่ยมันก็ ไม่คมชัด นะไอ้หูมันก็จะตึง นะผิวหนังก็ชักจะหยาบกร้าน นะแถมกระดูกทับเส้นเข้าไปอีก เนี่ยมันก็เป็นไปตามธรรมดาของสังขารที่มีอายุเยอะขึ้นมีความแก่แล้วก็มีความเจ็บไข้ได้ป่วยเป็นธรรมดา เราไม่หมอไม่มีทางที่จะรักษาให้ได้แล้วนอกจากผ่าตัดซึ่งเราจะเสี่ยงไหมล่ะถ้าเราไม่เสี่ยงเราก็ เราก็ไม่ต้องไปผ่าอย่างหลวงตาที่วัดเนี่ยท่านก็ไปนวดเอา จนกระทั่งไปอยู่ในกรุงเทพตั้งแต่ออกพรรษาเนี่ยจะจะเข้าพรรษาแล้วท่านก็นวด นะไปพักอยู่บ้านลูกสาวเนี่ยเพื่อหาหมอนวดอยู่วัดมักสมัยก่อนอยู่วัดนี่ก็ไปที่ไหนดีก็ไปนวดที่นั่น อันนี้เป็นเรื่องของพวกเจริญสมาธิเนี่ยมันทรงตัว มันทรงตัวมันไม่ดับ มันไม่ดับ จะใช้วิธีการบีบ เส้นภายในมันตึงว่าเข้าไปยึด ก็ต้องให้มีหมอนวดมานวดเพื่อยืดเส้นจับเส้น แต่ส่วนของข้าพเจ้าเนี่ย มันมีวิปัสสนาด้วยเห็นรูปนามเกิดดับ แล้วพอเราฝึกสมาธิไปถึงจุดหนึ่งแล้ว ปุ๊บพอมันดับปุ๊บเนี่ยมันจะผ่านจุดที่สุดทุกข์นั้นไปปุ๊บแล้วมันก็เป็นปกติ แต่ปลายเท้ายังมีช้าแต่ก็อยู่ได้สบายๆไม่ต้องหาหมอนวดเส้นเส้นนี้มันตึงๆมันจะหย่อนเลย หย่อนเป็นคนปกติไปเลยเนี่ยมันพ้นจากความเจ็บไข้ได้ป่วย นะปวดหัวตัวร้อนอะไรเนี่ยแทบจะไม่ได้เป็นอะไรเลย นะมีบางครั้งที่ปล่อยอารมณ์ไปตามกระแสโลก มากเกินไปหน่อยหลายๆวันก็ก็จะเริ่มมีอาการปวดหัวก็ต้องรีบเข้า สำรวมอารมณ์เข้าสู่ส่วนละเอียด มันก็จะหายไป นะเป็นธรรมดาแล้ว ก็อธิบายว่าเรามีความแก่และมีความไข้เจ็บเป็นธรรมดา เราก็มานึกถึง หลวงปู่ ท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมาตลอด อันข้าพเจ้าเองเนี่ยก็เคยเป็น ลูกเหมือนกับลูกศิษย์หลวงตาแตงอ่อนมาเหมือนกันตั้งคือศรัทธาท่านตั้งแต่สมัยฆราวาสไปปฏิบัติกับท่านท่านก็ให้ ให้เกียรติเรามากเลยเพราะว่าคนที่ไปวัดมันมีน้อยหนุ่มๆแล้วก็ไปแล้วก็ไปสังคมกับคนแก่ ไวยาวัจกรของวัดเป็นพวกพ่อออกแม่ออกเนี่ยนะ ถึงเวลาก็ไปฟังธรรมท่านแต่ท่านก็เมตตาเรามาก จนท่านจนตอนหลังท่านเห็นว่าเราสนใจปฏิบัติจริงๆท่านก็เลยให้พระในวัดเนี่ยไปช่วยทำที่นั่งสมาธิในป่าให้เราเอาขอนไม้มานะเอาไม้มาปู ปูเป็นที่นั่งแล้วก็มีทางเดินจงกรมให้โอ้ย ท่านเมตตามากเลย ข้าพเจ้าเองก็มีศรัทธาท่านมาก ก็ ประทับใจ ตอนหลังไปบวชอยู่กับท่านไม่ได้ก็เลยขนาดจะไปเปลี่ยนเป็นธรรมยุตก็ไม่ไม่ได้อยู่ได้เดือนเดียวเพ่นเพราะว่า วัดมันกว้างใหญ่กวาดเยอะแล้วเราเป็นพระอยู่สองรูป แล้วก็พระพี่พระน้องอีกน้องอีกองค์หนึ่งเป็นญาติกันนะแต่ตอนนี้เขาตายไปแล้ว นะไปอยู่แล้วกวาดไม่ค่อยไหวอยู่ได้เดือนหนึ่งก็เลยกลับ นะกลับไปสุพรรณต่อไปอยู่กับครูบาอาจารย์เดิมนะเจริญวิปัสสนาต่อ ก็มีศรัทธาท่านมาก นะเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะมาวิจารณ์ใครเนี่ยมันก็ไม่ได้เราไปคุกคีเขาแล้วนี่เขาก็ ในรุ่นนั้นก็รุ่นเป็นลูกศิษย์หลวงปู่มั่นจริงๆหลวงตาแตงอ่อนเนี่ย อย่างหลวงปู่แสงนี่ก็เป็น ลูกศิษย์หลวงปู่มั่นสมัยที่หลวงปู่มั่นยังมีชีวิตอยู่นะในรุ่นนั้นเนี่ยเขาจะมีการเคร่งครัดในในพระธรรมวินัยมาก เพราะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องศรัทธาของเราเราก็มีมาก แต่ถามว่า มีความเห็นยังไงที่หลวงปู่แสงมีอาการอย่างเงี้ย ก็อยากจะบอกให้ฟังอุตส่าห์เล่าให้ฟังมาตั้งนานนะ